แนะนำรถครอบครัวไซส์กลางอย่างแบรนด์หลัก Honda Mobilio คันนี้นะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 7,000 กว่าบาทกับ Honda Mobilio นะคะ 1.5 ตัว V นะคะ ปี 2019 ได้รถมือเดียวป้ายแดงนะคะ มีดีอะไรเดี๋ยวเราไปดูในคลิปเต็มกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ อยู่กับเซลลออยนะคะ ที่นี่บริษัท Thorauto นะคะ Thorauto รถสวยนะคะ ยังไงก็จบ รถตรงปกต้อง Thorauto เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ออยจะมาแนะนำนะคะ รถคันนี้เลยค่ะ กับเจ้า Honda Mobilio นะคะ เครื่องยนต์ 1.5V นะคะ ลูกค้าค่ะ ได้เป็นปี 2019 รถมือเดียวประวัติศูนย์นะคะ ลูกค้ามีดีอะไร เดี๋ยวมาดู detail ด้านหน้ากันเลยค่ะ คันนี้นะคะมาพร้อมกับไฟหน้านะคะ ได้เป็นไฟหน้า multi-reflector ค่ะ กันชนด้านหน้านะคะ ได้เป็นโครเมียมนะคะ โลโก้นะคะ ได้เป็น Honda ใหญ่ ๆ แบบนี้เลย ตัดกับสีดำนะคะ ช่องรับลมได้เป็นสีดำค่ะ คันนี้จะได้เป็นล้ออลอยเดิมจากโรงงานนะคะ ได้เป็นขอบ 16 นะคะ ยางปีใหม่ ๆ เลยค่ะ กระจกจะได้เป็นสีขาวสีเดียวกับตัวรถ มีไฟเลี้ยว LED ให้ในตัวค่ะ ในส่วนของด้านข้างนะคะ ลูกค้าได้ในส่วนของเหลี่ยมสันนะคะ ที่คมชัดเลยนะคะ เป็นรถครอบครัวไซส์กลางนะคะ ที่น่าใช้งานมากๆเลยนะคะ ด้านหลังนะคะมีสปอยเลอร์นะคะ ด้านหลังมาพร้อมกับเสาอากาศนะคะ แล้วก็ได้ในส่วนของกล้องนะคะ ด้านหลังด้วย เบาะด้านหลังนะคะ ถ้าเราไม่ใช้เราก็สามารถพับเก็บได้นะคะ ลูกค้า มาดูต่อกันที่ด้านในนะคะ ภายในคุมโทนสีดำนะคะ ได้เป็นเบาะผ้านะคะกำมะหยี่สวยๆแบบนี้นะคะ ไม่เก็บความร้อนนะคะพวงมาลัยจะได้ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ power 3 ก้าน หน้าปัดเรือนไมล์ได้เป็นแบบดิจิตอลนะคะ เลขไมล์วิ่งไปเพียงแค่ 136,000 กว่าโลเท่านั้นเองนะคะ ในส่วนของแอร์นะคะ ได้เป็นแอร์ออโต้ค่ะ เครื่องเสียงวิทยุนะคะ เดิมโรงงานเลยค่ะ มาพร้อมกับเกียร์ออโต้ค่ะ มีที่ชาร์จแบตให้เรียบร้อยเลยนะคะ ด้านหลังนะคะ แถวตอนที่ 2 นะคะ มีช่องแอร์นะคะ เป็นแอร์ราวด้านบนนะคะ ก็นั่งได้แบบไม่ต้องแย่งแอร์กันเลยนะคะ ลูกค้า แถวตอนหลังนะคะ ก็สามารถนั่งไปได้แบบจุๆเลยนะคะ ก็สามารถพับตรงนี้ได้อีกนะคะ ลูกค้าถ้าไม่ใช้เราก็พับเก็บได้อีกเช่นเดียวกันนะคะ คันนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์นะคะ VTEC นะคะ ลูกค้า ได้ในส่วนของระบบเบรก ABS นะคะ จุดแต้มสี mark อยู่ครบแบบนี้นะคะ คานหน้านะคะ ลูกค้าไม่มีหม่งมาอย่างแน่นอนน็อตทุกตัวนะคะ ไม่มีการขยับหรือขันไขนะคะ แต่อย่างใดเลย ในส่วนของด้านบนนะคะเมคอาร์ตนะคะ เดิมๆเลยค่ะ ลูกค้ากลมๆเรียงสวยแบบนี้มีแผ่นมอกให้เรียบร้อยเลย ฉนวนกันความร้อนก็ยังอยู่ครบเช่นเดียวกันนะคะสำหรับราคาค่าตัวน้องนะคะ วันนี้นะคะ Thorauto ตั้งขายเพียงแค่ 369,000 บาทนะคะ เป็นรถมือเดียวป้ายแดงรถหน่วยงานปลดประจำการมานะคะลูกค้าผ่อนเพียง 7,000 กว่าบาทตลอดอายุสัญญาเลยนะคะ หากใครที่สนใจนะคะออยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปถัดไปของเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ออยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ